เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้บริโภคทั่วเอเชียนะคะสำหรับเครื่องดื่ม Me Energy Drink เครื่องดื่มคุณภาพของนักธุรกิจสาวไฟแรงคุณนุ้ยสุวิมลนะคะผู้บริหารมาเชลล่าและเครื่องดื่มมี ที่ล่าสุดนะคะขอการันตีความปังตอกย้ำความสำเร็จระดับเอเชียนะคะคว้ารางวัล World Class Award สองพันยี่สิบสอง จากสมาคมพัฒนาศิลปาชีพและสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ ไปเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาณศูนย์ประชุมวายุภักษ์ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุวิมลนะคะ เป็น ซี อี โอ ของ มาสล่าคอลลาเจนนะคะ รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ก็คือเป็นก้าวแรกของการทำธุรกิจแบบเต็มตัวค่ะ ซึ่งปัจจุบันแบรนด์ของเราก็คือมี product หลายตัวมากที่มีขายอยู่ที่ไทยก็จะมีตัวคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ oil ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเรามี product ใหม่ที่กำลังจะออกมาก็คือตัว มี Energy Drink นะคะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ตอนนี้เราตีตลาดต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ก็คือมีตลาดที่จีน แล้วก็กัมพูชา แล้วก็ลาว ซึ่งเรากำลังจะเซ็นสัญญาในกลางเดือนหน้านะคะ ค่ะ เรามี Shopee กับ Lazada สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ฝากมี Energy Drink แล้วคอลลาเจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะของเครื่องดื่ม Me Energy Drink นะคะได้ที่เว็บไซต์นะคะรวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Me Energy Drink ได้เลยนะคะ
พลังที่เราเลือกได้ มี เอนเนอร์จี้ดริงค์